สวัสดีครับผมปาล์ม Golf Master ครับวันนี้ปาล์มอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษท่านหนึ่งพี่เต๋านะครับสวัสดีสวัสดีสัวัสดีพี่เต๋าครับ
สวัสดีคร บสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เป็นแฟนคลับรายการนะครับผมของโปรปาล์ม
เป็นปาล์มเป็นแฟนคลับรายการพี่เต๋า <laughs> ครับ
<laughs> วันนี้ได้มาเจอกันสักที
ใช่ครับใช่ครับติดตามมานาน
นะครับวันนี้วันนี้มา ทำอะไรกันดีครับตอนนี้
วันนี้คือถ้าท่านใดยังไม่ได้ชม episode ที่เราเพิ่ม speed กันนะครับดูได้ที่ช่องทางไหนครับ
ครับ ช่องพี่เต๋าเลยครับผมรายการติดกอล์ฟครับผม search ได้เลยครับ
ใช่ครับก็คือ recap สั้นๆนะครับพี่เต๋าเพิ่มไปเนี่ยแบบสบายๆก็คือประมาณ ห้าหก ไมล์ maximum เราขึ้นไปถึง เจ็ดแปด ไมล์นะครับทีนี้ก็เลยพอเราเร็วขึ้นอาจจะต้องมา fitting ไม้ใหม่
อ่า
วันนี้เราก็จะมาฟิตไม้ใหม่กันนะครับกับพี่เต๋ามาหาไม้ที่ไกลขึ้นตรงขึ้น
ครับ ฮะ
ไม้เดิมใช้อะไรครับ
ไม้เดิมเป็นหัวมิซูโน่ครับผม เอส ที จี นะครับผมแล้วก็ก้านทัวร์
ครับ
เอ ดี ครับผม ตัวนี้นานมากแล้ว Flex S
โอเคเป็นทัวร์ เอ ดี ยูบีสีฟ้า
ใช่ครับ ครับผม
ห้า เอส นะครับ
ฮะ
เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราลุยกันเลย
ลุยกันเลย
นะครับว่า
ครับ
driver นี้เดี๋ยวเราไปดูก่อนผลงานเป็นยังไงแล้วก็ท่านผู้ชมเห็นภาพก้านด้านหลังนะครับคือคือเยอะมากๆเดี๋ยวไปดูว่าเราจะเพิ่มได้เท่าไหร่พี่เต๋ามีเป้าหมายในการปรับครั้งนี้อะไรบ้างครับ
อย่างแรกนะครับก็คือแน่นอนเพิ่มระยะ club speed นะครับ แล้วก็ทิศทางในการตี
โอเคโอเคได้ได้เดี๋ยวไปดูว่าพี่เต๋าเป็นยังไงก่อนเลยครับ
ครับ
ปกติเป็นชอบชอบ flight ball draw อยู่แล้วไหมครับ แต่ไม่ hook แต่ draw
ไม่ชอบ draw ครับ
โอเคโอเค
แต่จริงๆชอบตรง
ได้
ยังไงก็ได้ขอให้ตรงแต่ว่า
ชอบตัว <laughs> โอเค
flight ที่ตีเป็นประจำมันจะออก draw นิดๆใช่ครับ
โอเคโอเค
ตีแบบ ที่เราซ้อมกันมาเลยครับ full speed
ใช่ ใช่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์โอเคครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ สังเกตว่าตอนนี้เหมือนจะเลี้ยวซ้ายมากไปนิดนึง
ครับ
ในส่วนของก้านก็มีส่วน
อ่า
พวกจุดดีดต่างๆนะครับ ต้องการเพิ่ม spin อย่างเงี้ยได้เลย
ครับ
ครับ speed เก้าสิบเก้าดีครับ ลูกสุดท้ายได้ครับก่อนที่ผมจะลองหยิบ option อื่นให้ลองครับ ลูกนี้งามมากเลย
ตรงนี้โดนดีมาก
ลูกเนี่ยคือลูกที่ธรรมดาที่เราจะมีครับเนี่ยจะสังเกตว่าประมาณสองร้อยหกสิบกว่า
โอ้
เนี่ยเราจะรู้สึกสบายๆขับ speed ร้อย ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
เยี่ยมเยี่ยมมากเยี่ยมมากมา
ว้าว
ผมขอไม้แล้วเดี๋ยวลองอัปเกรดอุปกรณ์
นี
ดูครับ
่
อันไหนดี
ผมชอบมากเลยเวลาเห็นก้านเยอะๆอย่างเงี้ย
ชอบสีอะไรครับพี่เต๋าชอบสีอะไรครับ
<laughs> ชอบสีแดงครับ
ชอบสีแดง ชอบสีแดง
<laughs> ชอบสีแดงครับ
ชอบสีแดงเดี๋ยวผมให้
อ๋อนี่เลือกก้านจากการเลือก fitting fitting ก้านจากสีใช่ไหมฮะ
เลือก <laughs> อันนี้อันนี้ผมให้ลองเอาตัว อี ดี สีแดงนี่ลองดูก่อน
แต่เรายังอยู่ใน ทัวร์ เอ ดี อยู่นะครับ
ยังอยู่ในทัวร์ เอดี
ยังอยู่ในทัวร์
อยู่แต่อันนี้ผมปรับเรื่อง
เอ ดีอยู่นะครับ
kick point ขึ้นมานิดนึง
อ่า kick point เอาละศัพท์เริ่มเยอะครับ เราเริ่มงงครับ
<laughs>
kick point คืออะไรครับ
มาไปเลยครับ
โอ้ my god
อืมไม่คิดโดนดีไหมครับ
ถือว่าดีครับดีครับ
ดี เรียกว่าเปิดได้สวย
เปิดได้สวยเลยฮะ
เปิดได้สวย
ก้านใหม่มักดีเสมอ
<laughs> ก้านใหม่ดีเสมอ
<laughs> ก้านใหม่มักดีเสมอครับ
สปินสวยครับ สองพัน นี่ขนาดโดนล่างๆนิดนึง โห เสียงดี โอ้โห สปินน้อยไปนิดเดียว ไม่งั้นรุ่นนี้ สองเจ็ด เลยครับ นี่ขนาดสปินมุดยัง สองหก เห็นไหม สปินมุดคือสปินน้อยลูกจะเหมือนแบบลงเร็ว
อ๋อ
แต่สังเกตว่า speed ตอนนี้เนี่ยประมาณร้อยหนึ่ง คือ
ครับ ขึ้นมาแล้ว
คือเราเราเรา up มาแล้วนิดนึงนี่แค่นี่แค่ครั้งเดียว
อัพมาแล้วครับ ครับ
นี่แค่ครั้งเดียวนะครับ เราก็ up ค่าเฉลี่ยขึ้นไปแบบร้อยต้นๆ จาก เก้าสิบห้า แล้ว ขอขอดูเรื่อยๆเลยครับขออีกทีหนึ่งเมื่อกี้โดนดีมากนะ
นะครับ เพิ่งได้ยินเสียงบีบีแบบนี้
เมื่อกี้โดนดีมาก
<laughs> ครั้งแรก
<laughs> ดูนี้ปลายไม้เป็นนิดนึง
ตั้งใจไปนิดนึงครับ
ใช่ใช่ลูกนี้ลูกนี้คิดเยอะครับ
<laughs> ดูคิดเยอะไปหน่อย
ขาขึ้นแค่เอวขวาเลยครับ
เอวขวา
ขาลงแค่หันหันไปให้สุดเหมือนที่เราฝึกกันตอนนั้นครับ
ครับ
หันไปให้สุดตีโฟลว์ไปเลยจบวง อันนี้รู้สึกต่างจากก้านตัวแรกไหมครับ
รู้สึกว่ามันจะ ตรงปลายตรงนี้ครับ มันจะ รู้สึกว่ามันจะดีดดีดช่วยหน่อยใช่ครับ
รู้สึกบีด จริงๆตัวนี้เป็นปลายแข็งครับ
อืม
แต่เรากลับรู้สึกดีดดีดดีดนิดนึงใช่ไหมครับ
ตรงปลายใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวปาล์มขอลองเปลี่ยนอันให้ครับ แต่มีลูกที่โดน ดีก็ดีมากเลยนะ อันอันต่อมา อันต่อมาจะ เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบอันอันนี้ให้ละกันเอา ที พี ที อันนี้ไป
ที พี ที
อ่า โอเค ลูกนี้จบวงสวยมาก ผมชอบท่าจบวงอันนี้ครับ
ครับ ยืนอยู่ <laughs> ยืนอยู่ครับ
<laughs>
เริ่มถ่ายมา เริ่มใช้ซีกซ้ายเยอะขึ้น
ลูกลูกนี้โดนลูกนี้โดนดีมาก ใช่
ครับ
ว้าว ลูกนี้ถ้าเป็นผู้ชมก็คือตบมือลูกนี้ flight ball สวยมากๆ โอ้โห นี่ไงมาแล้วครับ
มาแล
มาโอ้โห
้ว
โอ้โห ตกกรีนวิ่งไปสองร้อยแปดสิบกว่า
เฮ้ย
เยี่ยม club speed ร้อยสองเห็นไหมครับ
มันต่างกันขนาดนี้เลยเหรอครับ
club speed คือก้าน ที พี ที จะมีจุดเด่นเรื่อง speed อยู่แล้ว
อ๋อ
เป็นก้านที่แบบพรีเมียมมากๆ อันนี้ครับ
speed แค่ร้อยสองนี่สองแปดเลยเหรอครับ
speed ร้อยสอง
สองเจ็ด
คือมันมันวิ่งกรีนไปนิดหน่อยนะครับ อาจจะอยู่ที่สองเจ็ดกว่าครับอันนี้จริงอาจจะสองเจ็ดห้าโดยประมาณ แต่ก็คือดีมากแล้ว <laughs> ใน club speed นี้ถ้าเราจะได้ระยะเท่านี้ครับ ถือว่า optimum มาก ๆ ลองอีกทีครับ
อืม optimum แปลว่าอะไรครับ
เอ่อ optimum ก็คือแบบสุดประสิทธิภาพในณ
อ๋อ โอเคครับ
speed นี้ณ speed นี้ครับ
ก็คือแบบเต็ม
คือทำทำได้ดีมากใช่
max ของ ของ speed นี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นลองเร่ง speed ดู
ได้ครับ โอ้โห high draw สวยมาก ดู carry ดิครับ ไปใหญ่เลย โอ้โห ว้าวสองเจ็ด <laughs> ถึงกับค้างเลยทีเดียวเนี่ยโอ้โห นี่ club speed หนึ่งร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
carry ขึ้นไปถึง สองร้อยห้าสิบห้า อันนี้คือปรับอุปกรณ์ต่อจากเพิ่ม speed มา
ครับ
จะเกตว่าเราจะเริ่มเห็นผลมากขึ้น
ใช่
อี พี อี พี ก่อนหน้านี้คือเราเพิ่ม speed ไป แต่อาจจะตีไม่โดนคือไม้เราเราเปลี่ยน
ครับ
speed เปลี่ยน tempo ไม้มันก็เลยต้องต้องเปลี่ยนตามมาด้วย อันนี้ดีมากเป็นสองลูกที่ดี
อ๋อ คือมันมีผลจริงๆใช่ไหมครับสำหรับการ fitting
มาก ๆ เลย มีแน่นอนครับ มีมีแน่นอน อันนี้ให้พี่บอกเองได้เลย
ใช่ครับ
เพราะว่าเราวงเดิมถูกไหมครับ
ให้ไปดูคลิปที่แล้วครับ
อ่า
ว่าการเดินเป็นยังไง <laughs> แล้วกัน
ครับ คือเราเร็วขึ้นแต่แค่เราตีไม่โดน
ครับ
อันนี้เราเร็วขึ้นและตีโดนด้วย
ฮะ ปิดคลิปได้ยังครับนะ
มันก็ <laughs> ก็
<laughs> ปิดคลิปแล้วไหม
จบได้เลยก็เหมือนกันครับ เพราะว่า โอ้โห
<laughs>
performance ดีมาก นี่ performance ดีมาก
อ๋อทำไมตัวนี้มันถึงต่างจากตัวที่ที่เก่าตัวเก่าครับ
คือตัวที พี ทีอันนี้สิบสิบแปด High นี่น้ำหนักประมาณเอ่อห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด
อืม
ซี พี เอ็ม สองร้อยสี่สิบ แต่ torque เป็นก้านที่ torque ต่ำมาก torque ต่ำคือ torque torque คือแรงบิดในแนวนี้ครับ เนี่ยในแนวเนี้ย ถ้ามันน้อยมันยิ่งนิ่ง
อืม อ๋อ
การ ที พี ที จะเด่นเรื่องตรงนี้ครับ weight to torque ratio หรือส่วนต่างของน้ำหนักกับกับแรงบิดตรงเนี้ยมันมันน้อย
ครับ
มันน้อยมันเลย ได้เปรียบก้านอื่นๆครับ
ผมว่ารู้สึกแบบคุมไม้ได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้
ครับ สังเกตว่า flight ball ที่เรามีจะโด่งขึ้น
ใช่ครับโด่งขึ้น
ซึ่งเราต้องการแบบนั้น เพราะเราเป็น player ที่ spin ต่ำอยู่แล้ว สังเกตพี่บางลูกที่พลาดพี่อาจจะมี hook
ครับ
แต่พอนี้ spin เรามากขึ้นเนี่ยระยะเราเราดีขึ้นอย่างอย่างชัดเจนเลย เรียกว่าชัดเจนมากๆ
ลูกมือ
ชัดเจนมากๆอันนี้
เมื่อก่อน carry ประมาณร้อยเก้าสิบเก้าร้อยเก้าสิบ
ครับ
ใช่ไหมครับตัวเดิมจำได้ว่าร้อยเก้าสิบ carry
แล้วก็อันนี้ดีขึ้น อันเดิมคือมี สองร้อยสามสิบแปด มาอันหนึ่ง
อ่า
แต่แต่ส่วนใหญ่จะ spin spin ต่ำมาก
ครับ
spin ต่ำมาก ถ้าสมมติเราเทียบแค่แค่สามอันนี้ก่อนนะครับ โอ้โหคนละเรื่อง
คนละเส้นเลย
สังเกตว่าเราค่อยๆค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างถ้าเราดูอันนี้ไม้ไม้เดิมเรานะครับก็คือ
ครับ
คือสีเหลือง
สีเหลือง
จะออกพุ่งมาแล้วก็ spin น้อยตกไว
ครับ
launch จะอยู่ที่ สิบสอง carry เฉลี่ย สองศูนย์เก้า อันตอนแรกที่เราลองก็ดีขึ้น สีส้มนะครับ ball speed มากขึ้น
ครับ
carry เพิ่มขึ้นประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ หลา
ฮะ
นะครับ แล้วก็ตัวอันนี้ล่าสุดตัว ที พี ที ตัวนี้ เป็นสีม่วง อันนี้โอ้โหทะยานไปไกลมาก ball speed มากขึ้น ที่สำคัญคือตรงนี้เราดีขึ้นครับ launch angle เนี่ย
Launch Angle
เราดีขึ้นแล้ว spin เราก็ดีด้วย spin ประมาณ สองพัน ตรงนี้ดี
ครับ
ไม่ควรต่ำกว่า สองพัน หนึ่งพันแปดร้อย
อืม
อาจจะพอได้แต่ว่าถ้า หนึ่งพันแปดร้อย launch ตรงนี้ต้องมากกว่านี้
ครับ
ถึงจะไกลนะครับ อันนี้ สิบห้า สองพัน ดีแล้วสังเกตระยะ
Carry
carry เฉลี่ยนี่บวกไปห
สองูห้า
สี่สิบนะเนี่ย
สี่สิบ หลา
สี่สิบ ใช่ครับแล้วก็ carry นี่บวก
สี่สิบหลา
เอ้ย total บวกไปอีก โอ้โห เท่าไหร่เนี่ย
สาม
สามสิบสาม
สามสิบสาม
คือในใน club speed นี้
แต่วงเดิม
ใช่ใช่ถูกต้องครับการ
วงเดิม
fitting คือเราจะไม่ไม่ได้ไม่ได้ปรับวง
ครับ ฮะ
แต่หาไม้ที่เข้ากับวงของเรา
อ๋อ
อันนี้เห็นผลดี มาก ๆ เลย คือใน speed นี้ครับ เดี๋ยวผมเปิด Club Data Club Speed ของเราก็โอเคมากขึ้นกว่าเดิมนิดนึง จาก เก้าสิบเก้า ไปเป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง และที่สำคัญคือตีโดนดีขึ้นครับ
อ่า
เปลี่ยนไม้ตีโดนดีขึ้นเป็นอะไรที่เกิดขึ้นได้
กลางหน้าไม้เลย ครับ
บางคนอาจจะไม่เชื่อหูแต่แต่มันเกิดขึ้นบ่อยแล้วผมเห็นมาบ่อยแล้วนะครับ อย่างอันเนี้ยขึ้นมากลาง
อืม
ดีเลย loft loft สวยที่ผมชอบคือ
ดีเลย
loft ครับ แต่นี้ที่ปรับก็คือผมปรับอะแดปเตอร์ให้ loft องศาเป็นแบบ higher ด้วยเป็น high
ก็เป็นสิบจุดห้า จาก เก้าจุดห้า
อ่าใช่ครับ
ครับ ก็จะตีง่ายขึ้น
มันเพิ่มขึ้น เพราะเราต้องการต้อง
อ๋อมันจะ
spin พอดี
โอเคครับ
spin เราน้อยน้อยเกินไป
อ่า
ผมว่าในความรู้สึกผมหาตัวสู้นี้น่าจะยากแต่เดี๋ยวจะลองหาให้ครับ
เดี๋ยวจะลองหาให้ใช่ไหมครับ
เพราะอันนี้ผลงานอันนี้
ก็คือ
ดีมากดี ดีมากเลยอันนี้
ที บี ที ตัวนี้
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ครับแล้วยังยังมียังมีอีกให้ลองนะฮะ ลองได้เรื่อยๆ เดี๋ยวคลิปจะสั้นเกินไป
<laughs>
<laughs> อันนี้ของอะไรครับ
Vanquish ของ Mitsubishi นี่เป็นค่ายจากญี่ปุ่น
Vanquish ญี่ปุ่น
เป็นค่ายจากญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่นให้
ใช่
ให้ ต้องตีนะ ให้
<laughs> ถูกต้อง เต็มที่เลยครับ
feel ก็ต่างกันนะฮะ
จดหน้าใช่ก้านก้านนี่ตอนจดจะรู้สึก
feel ใช่ครับ
feel ความแตกต่างได้เลย
ก้านดูเพรียวมากเลยตัวเนี้ย
<laughs>
นี่
ไม่เป็นไรครับ เวลาเรามา fitting เนี่ยเราไม่ต้องโทษตัวเองนะครับเราถ้าถ้ามันตีไม่ดีก็คือไม้ไม่ดีครับเพราะเมื่อกี้เพราะอย่างไม้เมื่อกี้เราไปอย่างเดียวเลย
ห้ามโทษตัวเองนะฮะ
ดีมากเลย
ใช่ครับ
เราไม่ได้ปรับวงไม่ได้ปรับอะไรเลย Not bad เลี้ยวซ้ายนิดหน่อย Not bad หน่อยได้ได้ครับ
ได้ครับ
โอเค สังเกตว่าอันนี้จะเลี้ยวซ้ายเยอะกว่าอันเมื่อกี้ชัดเจนมาก
ใช่ครับ
เพราะว่ามันจะมีสักอย่างอยู่ในนั้นที่ไม่เข้ากัน อาจจะเป็นเรื่อง kick point
แต่ speed เท่าเดิม
ครับ ลูกสุดท้ายครับ
ครับ อืม
มาขอคืนครับ ยังสู้ยังสู้อันก่อนหน้านี้ไม่ได้ ขอคืนเปลี่ยนเลยอันนี้
อย่าไปฝืนมันใช่ไหมฮะ
ใช่ถูกต้องครับคือถ้าอันไหนที่มันดูแล้วไม่ไม่เข้าเนี่ย
อย่าไปฝืนมัน
เราก็เราก็เปลี่ยนเลย เพราะก้านเยอะมาก เราอย่าไปติดอยู่อันเดียว
ครับ
ทีนี้ผมจะให้ลองก้าน X ดูบ้าง เราอาจจะมีความสงสัยว่าเฮ้ย X มันเป็น feel ยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองหยิบให้ดู
ฮะ
เอาแบบอย่างเช่นฟูจิกุระอันที่เป็น ห้า เอ็กซ์
ห้า เอ็กซ์
จะได้คลายความสงสัยว่าเอ๊ะ speed เราตอนนี้ถ้าตีก้าน X
จะเป็นยังไง
มันเป็นว่ามันเป็นยังไง ก้าน X ก็คือแข็งขึ้น น้ำหนักอันนี้ยังคงขอบคุณครับ น้ำหนักยังคงเท่าเดิม ใส่ loft เยอะเหมือนเดิม
ครับ
นะครับ โอ้
อู้
โอ้ สวยมาก
ว้าว
โอ้โหโอ้ มี contender อันใหม่ครับพี่เต๋า
<laughs>
โอ้โห club speed หนึ่งร้อยสอง
เบี่ยงเบาๆครับเมื่อกี้
ว้าว เยี่ยม
มันเบี่ยงเบาๆโม้ไหม
เยี่ยม
แต่จริงๆคือหมดแรงกันนะ
เยี่ยม โอ้โห carry ไกลสุดนั่นน่ะตีมา
ใช่ครับ carry เท่าไหร่ครับ
โอ้สองร้อยห้าสิบเจ็ด
สองร้อยห้าสิบเจ็ด
ต่อเนื่อง ต่อเนื่องครับ ต่อเนื่อง
เดี๋ยวจะหาว่าฟลุกนะครับฟลุกจริงๆเมื่อกี้ฟลุกจริง
มาต่อเนื่อง ต่อเนื่อง อืม ดีครับเนี่ย ตามจังหวะเราไปเรื่อยๆ โอ้จบวงนึกว่าลอรี่ครับเมื่อกี้
ๆสุดๆ
แค่ใช่ ดีมาก ดีมากครับ
เราต้องตีให้จบใช่ไหมครับตีให้จบ
ถูกต้อง ถูกต้อง
เราต้องตีให้จบวงสวิง
ถูกต้องครับเมื่อกี้โดนดีมากนะ แต่ตรงนี้คือมีลูกแรกดี แต่ลูกอื่นๆ
ครับ
เหมือนความเอ่อ control เราจะยังไม่เท่าตัว ที พี ที ที่สามารถ repeat repeat ได้ รู้สึกยังไงครับการนี้ พี่เต๋าลองอธิบายให้ปาล์มฟังหน่อยครับ
รู้สึกว่ามันแข็งขึ้นครับ
ครับ
รู้สึกว่ามันแบบไปทางแท่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
โอเค
แล้วก็หนักหนักไม่ไม่น้ำหนัก
มีความรู้สึกแข็งหนักหนักขึ้นด้วย
มันรู้สึกว่ารู้สึกส่วนตัวว่ามันรู้สึกว่าหนักตรงนี้ขึ้นนะครับตรงช่วงบน
อ่าโอเค โอเค
ครับ
ดีครับ feedback ได้เลย เพราะว่าตอนประกอบอ่ะ ยิ่งยิ่งสำคัญ player ต้อง
ครับ
feedback มาให้ปาล์มและปาล์มจะประกอบได้ถูกต้อง ลูกแรกดีแต่สามไปเรื่อยๆ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ โอเค
แต่คุมไม่อยู่
ขอบคุณครับ เทนเซนี่ก็เป็นก้าน
มิซูมิชิเหมือนกันครับ
มิตซูบิชิเหมือนกัน แต่เป็นรุ่นที่เรียกว่า up ขึ้นมาจากกลุ่มไดมาน่าหรือแวนควิชอย่างราคาก็จะแพงกว่า
อ่า
อันนี้นะครับ แต่ก็ยังแพงสู้ตัว ที พี ที ไม่ได้
ที พี ที นี้
ใช่ ที พี ที นี่เป็นก้าน High End ครับ โอเค เราลอง หนึ่ง เค White สมัยก่อน ลอรี่แม็กเอลอยก็ใช้ก้านนี้ก่อนที่จะเปลี่ยนไปเป็นก้านเวนตัส
ครับ
โอเค เอาใหม่ครับ ความเหนื่อยเป็นยังไงครับพี่เต๋า
เริ่มเหนื่อยแล้วฮะ
อาอาจจะเริ่มใช่
อาจจะเริ่มเหนื่อยแล้ว
ผมเริ่มเริ่มเห็นนิดนึง เดี๋ยวอันนี้ไม้สุดท้ายได้ครับ สมมุติเวลายิ่งเราเหนื่อยครับ เราจะต้องคิดแค่การขยับร่างกายเลย คิดแค่เราขวาแล้วก็แล้วก็ไปให้สุด ถ้าคิดจะตีลูกเมื่อไหร่นะ โอกาสที่จะ miss hit หรือตีไม่โดนจะสูงครับ
ครับ
เราต้อง keep ท่าเดิม เราสามารถช้าลงได้แต่ไปให้สุดเหมือนเดิมครับ
ช้าลงได้ไปให้สุดเหมือนเดิม
ใช่ครับ
อันนี้น่าจะ
หรือรู้สึกยากไหมครับก้านนี้
น่าจะไวไปนิดนึง
ระยะใช้ได้นะครับ ประมาณ สองร้อยหกสิบ club speed หนึ่งร้อย แต่สังเกตว่า club speed เราจะจะประมาณนี้หมดเลย ตอนนี้จะประมาณร้อยหนึ่ง
ใช่ครับ
ดีครับ ดีครับ
เอาอีกสักหนึ่ง
ได้หนึ่งครับ
หนึ่งลูกสุดท้ายครับ
ครับ โอ้เสียงดีมาก แต่ด้วยความที่มันเป็นก้าน low spin เนี่ยสังเกต spin จะจะทำให้ลูกตกเร็วไปนิดนึง
ครับ
อันนี้เป็นเป็นความ delicate ของ shaft selection ครับ อย่างนี้มันโดนดีนะโดนดีมากด้วย
อืม
position แต่สังเกต spin spin ไม่ค่อยเยอะทำให้ลูกที่โดนดีมัน
สปินพันหนึ่งร้อย
ใช่พันหนึ่งร้อยนี่น้อยมาก
น้อยเกินไป
น้อยเกินไป
น้อยเกินไปไม่ดี
น้อยเกินไปไม่ดีไม่ดีครับ
ครับ ลูกไม่ carry carry ประมาณสองสองสี่
โอเคครับ fitting เสร็จเรียบร้อย ถ้าท่านใดยังไม่ได้ดูพี่เต๋าเพิ่ม speed กับปาล์มไปดูก่อนได้นะครับ เพราะก่อนหน้านั้นเราจะเริ่มประมาณ เก้าสิบห้า แต่อันนี้เราเริ่มเดี๋ยวดูอีกหน้าหนึ่งเนี่ยจะอยู่ประมาณร้อยหนึ่ง
ครับ
หมดเลยก็เรียกว่าแสดงว่า maintain ได้แล้ว
maintain speed นี้ได้แล้วใช่ครับ
maintain speed ได้แล้ว maintain ก็คือเรียกว่ารักษารักษา speed ได้แล้วนะครับ โอเค เหนื่อยไหมครับพี่เต๋า
เหนื่อยมากครับ
เหนื่อย
เหนื่อยมากเอาจริงๆแค่ฟิตแค่กี่ก้านเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า
อันนี้เรามีทั้งหมดรวมรวมไม้เดิมด้วยก็อยู่อยู่ที่หก
หก ได้ใช้เวลาประมาณไม่ถึงชั่วโมงครับ
นะครับ วันนี้เราน่าจะเริ่มประมาณอ่ะสามสิบห้านาที
ใช่ครับ
เพราะเรามีเรามีหวด speed กันไปบ้างแล้ว ก็ถือว่าพี่เต๋าแข็งแรงอยู่นะ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นปาล์มนี่หมดไปตั้งแต่หวด
<laughs> ครับ
speed แล้ว โอเค ก้านที่เราลองทั้งหมดวันนี้นะครับ ก็จะมีทั้งเราเริ่มด้วยไม้เดิมก่อน แล้วก็ไปต่อที่ Tour เอ ดี วี เอฟ
ครับ
นะครับ แล้วก็ไปที่ ที พีที
ที พีที
แล้วก็ไป Vanquish Ventus Blue ห้า เอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่ง เค White
ครับ
ปาล์มไล่ดูทีละพารามิเตอร์ตรงตรงนี้นะครับ
ฮะ
โทษโทษทีเดินเยอะ
ครับ
ball speed ที่นำสุดเลยนะครับ คือ หนึ่ง หนึ่งสี่สี่จุดแปด จะมีเจ้ากันอยู่ สามอัน
ที พี ทีกับ
อ่ามี Ventus มี ที พีทีมีหนึ่งเค
อ่าโอเคครับ
White Launch Angle ที่ดีนะครับ ควรจะอยู่ประมาณอ่าสิบสี่ถึงสิบหก
อืม
สำหรับ speed เรา speed ประมาณ
ครับ
หนึ่งร้อย นะครับ ซึ่ง สิบห้า นี่อยู่ตรงกลางเลย ถ้าเราไปเจอ สิบสาม สิบสอง จะค่อนข้างน้อย สังเกตว่า spin ก็จะน้อยตามไปด้วย
ครับ
ทำให้ carry เราจะไม่ไม่โดดเด่น spin ควรจะอยู่ประมาณ สองพัน แล้วก็ระยะก็คือมีดีสุดเลยก็คือเป็นตัว ที พี ที สิบแปด High อันนี้นะครับที่โอ้โห carry ระเบิดระเบ้อไปเฉลี่ยเกือบ สองร้อยห้าสิบ เลย
ใช่ฮะ
ถามเอ่อ player feeling นิดนึงว่าเป็นยังไงครับพี่เต๋าก้านก้านทั้งหมดมีอันไหนที่ stand out ไหมครับ
ก็จริงๆถามว่าดีขึ้นกว่าตัวเดิมทุกตัวไหมดีขึ้นกว่าตัวเดิมทุกตัวนะครับ
ครับ ครับ
จริงๆถ้าถ้าไม่เจอตัวนี้ ที พี ที เนี่ย
ครับ
ก็จะคิดว่าทุกตัวดีหมดแล้วแต่มีตัวหนึ่งที่กระโดดออกมา
ครับ ใช่ใช่ครับ
performance ก็คือแบบเฮ้ยตีโดนดี flight ball ดี แล้วก็
ครับ
carry แบบที่เราอยากได้
อืม
ที พี ที น่าจะตอบโจทย์ที
ครับ
พี ที น่าจะตอบโจทย์ตัวนี้
launch angle พูดอย่างดีด้วย และที่สำคัญคือเรื่องทิศทางครับ
ใช่ครับ
dispersion ที่ยังไม่ได้พูดถึงตัวนี้คือ flight ball hook แน่นอนเราไม่ต้องการ
ครับ
เพราะว่าอันนี้จะทำให้ความมั่นใจเราสามารถลดลงอย่างรวดเร็วได้มาก แล้วมันเรียกกลับมายาก
ใช่ ใช่ครับ
ที พี ที เป็นอันที่โอ้โหตรงที่สุดเลย และเป็นลูกที่ถ้าดูกราฟตรงนี้นะครับ เป็นลูกแบบ high launch ขึ้นไปมากที่สุดในขณะที่อันอื่นจะอยู่แบบข้างล่างลงมา
อ่า
เดี๋ยวเราไปดู Club Data กันต่อนิดหนึ่งครับ
ได้ครับ
โอเคเดี๋ยวให้
Club Data ปุ๊บนี่
Club Data ก็คือข้อมูลหัวไม้นะครับสังเกตว่า
ครับ
Club Speed ของเราเนี่ย จะอยู่เฉลี่ยประมาณ ร้อย แล้วก็มีตัว ที พี ที เป็น หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสี่
ฮะ
ดีมาก เพราะฉะนั้นดีทั้ง Speed แล้วก็เรื่องเรื่อง Control ด้วย
ครับ
นะครับ Impact Position หรือตำแหน่งที่ปะทะก็ดีเช่นกัน สีม่วงก็คือของ
อืม
ที พี ที นะครับ อันอื่นจะสังเกตแบบมันหลุดปลายนิดนึง เพราะฉะนั้นการมีผล
ใช่ฮะ ตัวนี้ก็ มีผล
กับกับเรื่องตีโดนไม่โดน
ใช่ครับ
เรื่อง Dynamic Loft อยู่ตรงนี้ Dynamic Loft ควรจะประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด นะครับ อย่าง สิบสี่ เนี่ยจะทำให้ลูกลงเร็วและและ
ครับ
speed น้อยก็เหมือนหน้าเมื่อกี้นะครับ เพราะฉะนั้น
ตัว ที พี ที นี่ สิบเจ็ดจุดเก้าเลย
ที พี ทีดีมากอ่ะ สิบเจ็ดจุดเก้า คือคือดีมากๆ
ใช่ครับ
เดี๋ยวปาล์มก็จะไปวัดเรื่องอมือนะครับ แล้วก็ความยาวของก้าน แล้วก็การประกอบกับพี่เต๋าต่อ แต่การทดสอบ fitting ก็คือสังเกตว่าเหตุผลจริงๆ ยิ่งประกอบกับเตรียม speed training ไปด้วย
ฮะ ใช่ครับ
ทำให้เรายิ่งเรียกว่า double gain ขึ้นไปอีก
ใช่ เพราะว่าเราก็เพิ่ม speed ของเราด้วย แล้วก็หาก้านที่เหมาะกับ speed ใหม่ของเรา จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย
ใช่ ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้อง
<laughs> ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยครับ
ถูกต้อง
ใช่ครับ
และ ที พี ที ก็คือต่อให้เรา grow speed ไป ร้อยสิบ
อืม
ร้อย อะไรพวกเนี้ยครับ ก้านนี้เอาอยู่
ครับ อืม
เพราะเป็นก้านที่อย่างเช่นสเปคที่เบากว่านี้อ่อนกว่านี้นักกอล์ฟตีไกลก็ใช้เหมือนกัน
อ๋อ
สิบแปด นี่ถือเป็นอะไรที่เรียกว่าใช้ได้เลยครับ
พี่ปาล์มใช้อะไรอยู่ครับตอนนี้
ปาล์มสิบหก โลครับ แต่ปาล์มเรียกว่ามีก้าน สอง ประเภทก็คือ control shaft แล้วก็
ครับ
speed shaft
อ่า
ก้าน speed จะเป็นก้านเบาแล้วก็ดีด มันจะเป็นของ
ครับ
Free Flex ที่ปาล์มใช้นะครับแล้วก็
ครับ
ที พี ที นี่จะเป็นตัว control
อ่า
มีสองแบบมีหลาย <laughs> เราชอบเราชอบอุปกรณ์
ว้าวโอเคครับ ฮะ
โอเคครับวันนี้ประสบการณ์ให้พี่เต๋าเล่านิดนึงเป็นเป็นยังไงบ้างครับ เคยคิดมาก่อนไหมว่าเราจะสามารถแบบหูคงที่กับระยะ แบบนี้
คือเคย fitting ก้านตัวเดิมมาแล้วนะครับ
ครับครับ
ก็แต่มันหลายปีมาแล้วมันก็
นานนานแล้วนานแล้ว
ลืมแล้วครับแต่ว่าก็คิดว่าแบบเฮ้ยไม่จำเป็นหรอกเดี๋ยวซื้อหัวใหม่มาก็ใช้ก้านเดิมอะไรเงี้ย
ครับ
แต่เราลืมไปว่าเฮ้ยฝีมือเราก็พัฒนาขึ้น speed เราก็พัฒนาขึ้นวงเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆการที่มา
ใช่ ใช่ครับ
fitting อีกครั้งนึงเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเกมกอล์ฟมันจะทำให้ง่ายขึ้นแล้วก็ได้มาเจอก้านที่เหมาะสมกับเรามากยิ่งขึ้นแล้วเห็นผลลัพธ์ที่
แน่นอนครับ
แตกต่างอย่างมากไม่ใช่แค่แบบนิดหน่อยนะคือแตกต่างอย่างมากเลยครับมันจะช่วยให้แบบให้เราเล่นกอล์ฟสนุกขึ้นแล้วก็เล่นกอล์ฟได้ง่ายขึ้นนะครับก็รู้สึก
ครับ ครับ
ดีใจครับได้มาเจอโปรปาล์มวันนี้นะครับได้มาที่
ได้เลยเช่นกัน
Golf Master หนึ่งหกแปด วันนี้ได้มา fitting
ใช่
ได้มาเจอก้านที่เหมาะกับเราครับผมฮะ
ได้เลยครับขอบพระคุณพี่เต๋ามากๆนะครับวันนี้โอ้โหเห็นหลายอย่างเลยแล้วเดี๋ยวรอติดตาม
ขอบคุณโปรปาล์มมากครับ ฮะ
Road to ร้อยสิบของปาล์มกับพี่เต๋าไปต่อนะครับว่าเราจะสามร้อยเมื่อไหร่ตั้งเป้าก็คือภายในประมาณว่า
ได้ครับ ฮะ
สองสาม เดือนประมาณนี้
สองสามเดือน
สบายเดี๋ยวเราไป work กันต่อ
ครับ
นะครับสำหรับท่านผู้ชมขอบพระคุณมากๆที่ติดตามรับชม
ขอบคุณครับ
นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ